ถือผู้นี่ก็ยากเขาถือผู้นี่
สาธุเด้ออีเม่ขอให้มึงใจขาดตาย มึงเป็นคนอยากซิแตกนั่นอยากซิแตกนี่มึงอย่าว่ากูจอดซื้อ
นั่น
เบิ่ง
สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะพี่น้อง
นี่นวด
เมื่อนี้อยู่ในรถตู้นะคะรถตู้บอสเอียแม่จะเห็นอย่างจะจงอย่างนั้น
นวด จะเป็นบ่าว
อุ้ยตะยาน
ว่าจะเป็น คนข้างหลัง
มากับแม่ยุ้ยนะคะ กับแม่เมลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แอคอบ
เมื่อนี้ บอสเพิ่นได้ซื้อ ที่นอนนะคะมาซื้อที่นอนพี่น้อง
บอบลุยนะเนาะ
ซื้อที่นอนโอ้บอลลุย
เอียงก่อน
บอลลุยว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นเอาเพิ่นบอล
คุณแม่ยุ้ยเพิ่นพามาซื้อที่นอนให้แดนใหม่นะคะเป็น topper หรือว่าเป็นที่นอนเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเอาไปให้เด็กๆไว้ใช้ไว้นอนนะคะเพราะว่า
แซ่บอยู่บ่
มันบ่พอกันพี่น้องมาซื้อพัดลมปลั๊กไฟอีกต่างหากนะมันหลายอย่างนะคะเพราะว่าเอาไปให้น้องๆใช้นะคะเพราะว่าหน้านี้ก็หน้าหนาวแหละพี่น้องเราต้องอบอุ่นนะคะแล้วก็พัดลมนี่ซื้อไปไว้ย่ำมันร้อนแหละพี่น้องอันซื้อแม่สิเอาเจ้าตัวพัดลม โอ้ยเว้านั่งก็บ่ได้ยินดอกแม่เฒ่านะแม่พี่น้อง
ฮะ ตัดงานอยู่
เว้านั่งก็บ่ได้ยินน้ำนุดดอก ไปโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราลงไปเลือกที่นอนกันเลยจ้า แล้วนะคะได้ที่นอนอัน6 ฟุต 2อันเพราะมัน2ของเนาะแล้วก็หมอน4ใบนะคะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเอามาส่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าหลังรถเราก็ว่างอยู่นะคะมีเยอะนะคะได้หมอน ได้ปลั๊กไฟนะคะ เรียบขอบคุณค่ะเพิ่นขนมาส่งพี่น้อง นะคะก็นอนได้อยู่อันนึงนี่นอนได้สองสามคนผุนเลยอันนี้6 ฟุตผุนนะคะ6 ฟุตอย่างละ6 ฟุตนะคะแล้วก็หมอน4ใบ หมอน4ใบพี่น้อง แล้วก็จะมีปลั๊กไฟอีกนะคะปลั๊กไฟอันละ5 เมตรนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เมลี่เพิ่นกำลังออกมานะคะพี่น้องเดี๋ยวนี่เด้ ปลั๊กไฟ
ครบแล้วบ่ มีปลั๊กไฟ
ได้แล้วนะคะได้ปลั๊กไฟด้วยนะคะโอเคค่ะพี่น้องเขาจะไปหากินข้าวกับแม่เนาะ
เรียบร้อย แม่จะไปกินข้าวกันต่อนะคะ
เขาจะไปกินข้าวต่อนะจ๊ะ หลังจากที่นอนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องสิกลับบ้านพักกับพาแม่ยุ้ยแวะซื้อสุดทางบางที่แหละพี่น้อง
อีเขาพูดถือพูดนี่ก็ยากเขาถือพูดนี่
สาธุเด้ออีเม่ขอให้มึงใจขาดตาย มึงเป็นคนอยากซิแตกนั่นอยากซิแตกนี่มึงอย่าว่ากูจอดซื้อ
นั่น
เบิ่ง
ที่หนึ่ง
เบิ่ง
ว่าอ้างว่าเด็กหน่อยอยากสร้างนั่นสร้างนี่ว่าเด็กหน่อยอยากแล้วมึงเจะของมันผู้อยาก
อันเนี้ยกูอยากคือบักโม่ลุย
บักซีดามึงก็สร้างเอง
บักซีดานั่นอันนี้นี่
ไผโทรมาสั่ง
ฝรั่งนี่ฝรั่งน่ะซื้อให้อีตา
นั่นอย่าว่าเด็กหน่อยโทรมาสั่งเจ้าของขึ้นอยากกะว่า
กูอยากกินบักแตงโมลุย
ตาไปซื้ออันที่นอนมาหันกะซื้อขนมมาเป็นห่วย
เจอกันแล้วนะพี่น้องไม่อยู่แล้วอยากกินผลไม้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
สั่งบักม่วง ทั้งบักม่วงบักท่าน บักม่วงบักท่าน บักอัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
บักอัน
เพิ่นเป็น FC นะคะพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ขายเพิ่นเป็น FC แม่ยุ่ยนะคะ
นี่ดิมันแถมให้พร้อม
<laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาแวะซื้อของมันไก่นะคะ แล้วก็จะกลับบ้านพักเลย แต่ว่านุชซี่กับมีแนวเซอร์ไพรส์เมียเลยพี่น้อง แต่เดี๋ยวไปหอดสิบอกว่าเป็นอิหยังกันนะจ๊ะ
จะแจ๊บเหรอ
เอาของลงเลยนะคะ เมื่อสิพาไปเบิงของน้องบอสซัมสิพอดีเด้อนี่เนาะ นอนได้สามคนสี่คนพุ่นเด้
ห้องใหญ่
ใช่ น้องๆก็มาขนเอาแล้วนะคะ มันจะมีหมอนซื้อมาสี่อัน ก็คนละสองห้องละสอง ปลั๊กไฟก็เอามาแล้ว บัวมีหอด Wi-Fi เลนเด้อพี่น้องนี่มี Wi-Fi นะคะ เปิดไฟเปิดไฟหน่อยลูก อยู่ไหนเนาะ นี่ ยายนอกก็สิเคลียร์ของเพราะว่าอยู่หนูอยู่คนเดียวใช่ไหมหรือว่าสองคน
เมื่อคืนนอนคนเดียวอยู่
แล้วเดี๋ยวอ๋อน้องเอิญจะย้ายมานี่ใช่ไหม
ใช่ไอเอ๋ยจะมานอนน้ำอีกมื่อนี้
โอเค
ต้องขึ้นนอน
อันนี้ห้องแรกนะคะ
ขออนุญาตนะคะลูก
อันนั้นเอาของเพิ่นขึ้นมาแมันบอ มือนี้เอาลงไปขึ้นเพิ่นด้วยลูกเพราะว่าประธานนักดนตรีมาเพิ่นขี่ไปนอน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของนักดนตรีเอามาใช้ก่อนนะคะ เอาตัวนั้นไปขึ้นเอาตัวนั้นลงมาใส่เอาตัวนี้ไปขึ้นเพิ่น
มอนเอาสองห้องละสองอันลูก แบ่งกันเลือกเอาไล่
จะมีแนวใหญ่เท่าเบิงด้วยแหละ เมื่อกี้แม่เตี้ยยามเขาบอกว่า ผู้ใดล่ะมาหานุซี่นะฮะ
มันไม่เห็นอย่างนะ
จักเหลียว
เอ้า นี่อย่างนี้ไม่เข้าใจ
ก็ย่างไปซะก่อน กูหูคือกัน
เออ
เหยียบส่วนเกือบคน
อันนี้ก็ไม่ได้สมองอย่าง
รถไม่อยู่อีกตัวนี้
นี่อย่างนะ
ค่ะถอยเขามาเลยก็ได้ค่ะ เธอฉันสื่อที่รอดไหม สนามรบด้วยนี่
เจ้าว่า
เครื่องหมื่น จ่ายเครื่องหมื่นอยู่ไหม
ไม่รู้แถม
อุ้ย เพิ่นลดแล้วจ้าขนาดลดด้วยนี่
โอ้ยสิ่งที่นอนช่วยเอาไว้สนิทฉันนี่นะ
เอามือนี้วันครบรอบด้วยนี่
โอนมา
ดีใจบ่
ว่าถึกใจฉันเนอะว่าถึกใจผู้ลงคนเพราะว่าผู้ลงคนที่นอนมันอยู่ที่นอนมันเธออ้วนไงเธอตกลงความอ้วนสกอนนั่งว่าจะหัวอยู่
บ่แม่นมันบ่ดีอีหลีอันที่ซื้อมาอันนั้นอันอยู่เฮือนนั้นยังดี อีหลี
ก็เมื่อนอนเฮือนไงเมื่อนอนดี บ้านพักกับนอนกันต่อ
ได้ที่นอนไว้จ้าล่าสุด
อันนี้นะ
อะไร นี่เออก็นี่ไงเซอร์ไพรส์ไง ไปใส่มันอีกก่อน
เสื้อไผ่บอกไปซัก กางเกงในเสื้อในเสื้อไผ่ไปซัก ไปถิ่มลงที่นาง
หน้าที่ไผ
ข้อสีส้ม
มือแรงจะสร้างฉาก
โบไปซักก็รู้มีใส่แล้วเธอก็ถิ่มลงถังปันเธอซื้อ
อุ๊ยไผได้เงิน โอนเงินให้เด้อ
โอ้ยใคร
อุ้ย สิพายังไปยัง
ไปเบิ่งหา
บ่มีดอก
ไปเบิ่งเนื้อหาเครื่องหาขางรถนะ
บ่ยื้อแตย่านเนาะเกี่ยวเนาะนี่เบิ่งมาเบิ่งที่นอนนี่กว่านี่เพิ่นเอามาส่งแล้วนี่ ก็สีนี่แหละ สร้างผ้าปูที่นอนเลยจ้าล่าสุด
สั่งมาหมอ คือบ่ซื้อมานำกัน
แต่สิสั่งบ่บ่ได้ซื้อมานำอีหลีเพิ่นฟ้าว
เอาคือบ่ซื้อมานำ
ฟ้าวตอนแรกนะ
คือดอกเป็นดวงเลย
โอเคจ้าเดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงซอยกัน โอเคแล้วค่ะพี่น้องหลังจากที่เอาที่นอน มาใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนอันเก่าออกนะคะ ก็ได้ทำการสั่งอันผ้าปูที่นอนนะคะพี่น้องสั่งผ้าปูที่นอนมาแล้วนะคะคาดว่าน่าจะประมาณ2 มื้อฮอดนะคะเพราะว่าเลือกลายไปแล้วลายสวยมากๆอันนี้ ก็นุ่มดีนะคะเตียงใหม่ก็คือว่าล่ะพี่น้องก็โอเคอยู่นะคะ ถึง ได้อยู่นุ่มดีนะเพิ่นรับประกัน10 ปีนะบ่ว่าซื้อถือหรือซื้อแพงเด้อพี่น้องเด้อหนูซื้อ 5,800นะคะ5 ฟุตนะคะ5,800เป็นยางพารา เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะภาษาเพิ่นมันหลายสั่นนะพี่น้อง ก็รับประกัน10 ปีนะคะปกติน่ะแล้วขาย6,900 6,999นะคะแต่ว่าหนูต่อได้1,200นะคะพี่น้องก็ได้ประมาณ5,800นะคะ ที่นอนนี่ก็เพิ่นเอามาส่งนำล่ะพี่น้อง นุ่มดีนะคะเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังมื้อหน้าว่านุ่มดีแค่ไหนต้องทดลองงานก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะแข็งแรงทนทานบ่นะคะต้องลองใช้ก่อนนะคะเดี๋ยวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังใหม่นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะ ทั้งหางเครื่องใหม่หางเครื่องเก่านะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งทุกคนด้วยนะคะตอนนี้ก็พากันซ้อมแบบแข่งขันนะคะคือมีครูสอนด้วยนะคะ คือบอลเพิ่นจากคุณครูมาสอนเต้นนะคะ ครูสอนโชว์ สอนนั่นสอนนี่ก็ครูหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นรับงานมาสอนทุกปีละพี่น้อง ก็เป็นครูคนเดิมนะคะ ที่กลับมาสอนนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง นุชก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย